ไล่ไปโน่นนะ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ พบกับผมสิรวิทย์นะครับใน ตัวตลาดท่าชนะอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงเช้านะครับ เสียงได้ยินชัดเจนไหมครับตอนนี้ต่อบลูทูธอยู่นะ ต่อบลูทูธอยู่ได้ยินชัดเจนนะ confirm ภาพหน่อยนะครับเสียงชัดเจนไหม โอเคเดี๋ยวดูในนี้นะดูในนี้ เดี๋ยวก่อนเดินตลาดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ค จากช่วงเช้านะครับ ชัดเจนชัดเจน เดี๋ยวต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันต่อบลูทูธไงต่อบลูทูธโอเค เดี๋ยวลงตลาดไล่ไปฝั่งนู้นนะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับเดี๋ยวพี่เดิน เอาเส้นนี้นะวันนี้ก็เส้นนี้นะลงพื้นที่นะครับต่อเนื่องกันเลยแล้วก็เราใช้ยุทธศาสตร์ในการเดิน นะครับหาเสียง เดินแนะนำตัวนะครับในส่วนของ นโยบายต่างๆที่เราต้องการให้ ประชาชนเข้าใจสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีจ้ามีใครอยู่บ้างไหม น่าจะเข้าห้องน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฝากนโยบายดีๆของพรรคก้าวไกล นี้เนี่ยนะครับจะถึงมือประชาชนในเขต4อำเภอนะครับที่ผมดูแลรับผิดชอบอยู่ท่าชนะท่าฉางวิภาวดีและชยานะครับตามนี้เลยเดี๋ยวกลับมาย้ำใหม่กลับมาย้ำใหม่เดี๋ยวเดินไล่ย้อนตรงนี้อีกนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเดินไล่ไปเลย ฝั่งนี้เป็นตลาดนะครับกล้องแพนไปฝั่งนี้เป็นตลาด นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงตลาดด้วยกันสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับสิรวิทย์มาแล้วก้าวไกลมาแล้วจ้า ป้าสวัสดี <laughs> เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดินไล่ไปแดดร้อนมาก
สวัสดีค่ะ
ฝากสิรวิทย์ด้วยฝากก้าวไกลด้วยนโยบายดีๆเนี่ยพอการแม่ค่ายเกษตรกรอยู่ในนี้เม็ดเลย ฝากหนุ่ยครับแบบรักด้าน ฝากก้าวไกลฝากสิรวิทย์ด้วยนะ
วันนี้นะครับมาเดินตลาด
ให้
เป็นตลาดนะครับ
ครับขอบคุณครับ เนี่ยครับ คนอำเภอท่าชนะน่ารักมากน่ารักทุกคนบอกได้เลยว่าน่ารักทุกคนนะครับ เนี่ยนะฮะมาตรงนี้ สวัสดีครับนุยฝากนโยบายพรรคก้าวไกลด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พรรคก้าวไกลนโยบายดี ช่วยเหลือชาวบ้านนะขอบคุณมาก ต่อเนื่องเลยนะครับ ยาวเลยนะครับ พี่อาจจะเดินเร็วหน่อยนะพี่อาจจะเดินเร็วหน่อยนะเพราะว่า
โอเคครับ
มันต้องก้าวสเต็ปไหนว่าวัดดีครับ ผมขออนุญาตคนเวลานิดนะผมสิรวิทย์ครับ มาแนะนำตัว
ครับ
แนะนำตัวสิรวิทย์แนะนำตัวพรรคก้าวไกล
ครับ
พร้อมนโยบายพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรช่วยเหลือชาวบ้านนโยบายเหล่านี้นะผม เสนอตัวเองเข้าไป เป็นผู้แทนปัญหาชาวบ้าน
ครับ
ปัญหาราคายางราคาปาล์มเนี่ยนะ
ครับ ครับครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ย ได้รับการแก้ไข ฝากด้วยนะ
ครับครับ
ผมนักการเมืองรุ่นใหม่จริง
ครับ
นะครับ
ครับ
นะไม่มีเบื้องหน้าไม่มีเบื้องหลังนะทำเพื่อประชาชนนะ
ครับครับ
ฝากลุงด้วยครับขอบคุณมากผมสิรวิทย์ครับยังไม่ได้เบอร์เดี๋ยวผมจับเบอร์ตึ้งเดียวนุยมาแนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง
ครับครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดินต่อยาวกันครับไป เสียงได้ยินชัดเจนถ้าเสียงหายแล้วเนี่ย รบกวน FC หรือประชาชนเนี่ยช่วยแจ้งด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้บลูทูธนะมันจะกรองเสียงได้พอสมควรนะครับ
พี่อ้อมบอกว่าสวัสดีพี่วิทย์และทุกคนในห้องครับ
สวัสดีครับพี่อ้อม ขอบคุณที่ให้กำลังใจโดยตลอดนะจริงๆเราอยู่ได้กับกำลังใจจริงๆเราชื่นใจมากๆแล้วผลตอบรับจากประชาชนทั้ง4อำเภอหลังจากที่ผมลงพื้นที่มาเนี่ยผมต้องบอกว่าดีมากๆครับประชาชนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์
เสื้อสวยครับ เสื้อพรรคก้าวไกลนะครับพี่ วันนี้มาลงเดินตลาดท่าชนะกันนะครับ
แจกแล้ว พี่จะเดินเร็วหน่อยนะ
ได้ครับ
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมลง ที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ที่ตลาด ตัว ตลาดท่าชนะนะครับ พอดีมาอยู่ตรงนี้เขาจะได้ยินพี่ครับ
อ่า
นะครับก็จะเป็นตัวตลาดเลยครับผมลงสองสามรอบแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเวลาเหลือพอที่จะเข้าไปแนะนำตัวนะครับกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับประชาชน พี่สวัสดีครับ ฝากสิรวิทย์ด้วยนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า บรรยากาศตอนนี้นะครับก็แน่นอนนะฮะภาคใต้ก็ร้อนครับ ดีครับ รถมาก็ว่าง นะครับใครสัญจรไปมาลองทักทายกันครับ เดินมา จะถึงตัวตลาดอีกประมาณ1 กิโลนะครับ สวัสดีครับฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับสวัสดีครับฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ไหนหัววัดดีครับ ฝากสิรวิทย์ด้วยครับสิรวิทย์มาแนะนำตัวครับไล่มาแนะนำตัวครับฝากนโยบายด้วยนะครับ ได้ครับได้ครับฝากด้วยนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้อง ฝากกลับไปด้วยนะครับ น้องสวัสดีครับ สิรวิทย์ครับฝากเราไปด้วยนะสนับสนุนไว้นะสนับสนุนไว้ด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับฝากด้วยนะครับสิรวิทย์ครับ ฝากแนะนำตัว สวัสดีครับ ฝากสิรวิทย์ฝากก้าวไกลฝากนโยบายของก้าวไกลด้วยนะครับฝากด้วยขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝากสิรวิทย์ด้วยครับ ฝากก้าวไกลฝากนโยบายของก้าวไกลด้วยนะครับสนับสนุนก้าวไกลด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะครับฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับยังไม่ได้เบอร์ดีเดียวผลเลยวันนี้ทราบมา ขอบคุณมากพี่นะครับ ดูเหมือนแข็งแรงไหม <laughs> ต้องออกกำลังกายหน่อย
งี้ต้องพาออกวิ่งตอนเช้าแล้วเนี่ย
ฮะ เฮ้ยอย่ามันวิ่งอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้คือให้ได้เบอร์ก่อนไง สวัสดีครับฝากที่กับวิทย์ด้วยครับฝากกับไปด้วยฝากที่กับวิทย์ครับ ผมครับ นุ้ยครับฝากด้วยครับ
น้องมาอยู่ไหนน้อง
อยู่เนี่ย นี่แหละ ที่ร้าน ก้าวไกลส่ง ครับ สู้แบบหนักๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้โชคดี
ขออนุญาต
ปัดพื้นผมฝากนโยบายก้าวไกลด้วยนะครับฝากศิลปินด้วยนะครับขอบคุณนะนี่ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณครับ ครับ
นี่เป็นนายนะครับเป็นนาย
ไอ้โยดีน้อง
คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
เป็นรัฐมนตรีนะมาเยี่ยมฐานะนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับปั่นปื้มนโยบายพวกนี้พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรอยู่ในเนี้ย
ไง
มันจะต้องการคนเข้าไปผลักดันเข้าไปแล่งเข้าไปพูดครับ
อ๋อ
นะ
ไอ้โยดีน้องไอ้โยดี
ครับขอบคุณครับ
ก็ให้มีใจ
ครับผม
อ๋อ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ภาษาคนใต้ก็บอกคนเก่าเอือมแล้วก็คือเขาค่อนข้างที่จะพูดในเชิงลักษณะแบบนั้น สวัสดีจ้าฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับฝากกลับไปด้วยนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเอา
เราอยู่กันที่ตลาดท่าชนะครับ
ฝากก้าวไกลฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับนโยบายดีเราไปนะขอบคุณครับผม ที่เราวิทย์นะ ครับฝากด้วยนะ
อย่าว่าบอกว่าหาเรื่องเป็นแต่กาขอให้หาเรื่อง
ไม่ใช่ก็ยังพยายามที่จะเปลี่ยนความคิดชาวบ้านพอหลังจากนี้เราลงงานอย่างนี้ให้พอหลังหาเที่ยงพอได้เราไม่ต้องหลบหลีกต่อเนื่อง
นั่นแหละ นั่นแหละ
นะเพราะว่าอยากเราพยายามหลอกทำรู้ของชาวบ้านตรงนี้ว่าพอหลอนหาเที่ยง ไอ้ยากมากแต่ไม่ตอบแต่พอหาเที่ยงนะได้เราเสียได้เราอยากหลอกทำครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือต้องดูแลให้ นะครับเพราะว่าณวันนี้เรื่อง
เอาไว้
ครับ
เอาไว้
ครับ นะครับ เราน้อมรับคือของผมได้รอที่เราเป็นลูกของเกษตรกรชาวนาชาวสวนนะครับ สู้เต็มที่ครับฝากปลาด้วยนะ ขอบคุณหมาครับ บลูทูธเสียงยังไม่ตัดใช่ไหมเพราะถ้าแตะทีเสียงจะหาย confirm ภาพ confirm เสียงกันอยู่นิดนึงครับ ครับ เยี่ยมมาอุทุน ขอบคุณจ้าฝากด้วยนะ สวัสดีครับครับ พี่น้องผู้หญิง FC ก้าวไกลนะ ได้ยินชัดเจนไหม ยังได้ยินชัดเจนไหม แป๊บนึงนะครับ
ได้ยินได้ยิน
confirm เสียงก่อน ได้ยินชัดเจนนะครับ ไป นี่ยังไม่ได้เข้าระวังรถมอเตอร์ไซค์ สวัสดีจ้าฝากที่เราวิทย์ด้วยนะฝากที่เราวิทย์ด้วยครับที่ทางภาคเราไปครับ น่ารัก น่ารักน่ารัก นะเดินไป เกือบอีก1 กิโลสุดทางแยกแล้วก็จะมีอีก 3-4 ซอยนะฮะไล่ให้หมดเลย
ด้านหลังเป็นภูเขาสวยมากอ่ะ
ใช่สวัสดีจ้าพี่เจ้าฝากสิรวิทย์ด้วยนะฝากก้าวไกลด้วยนะพี่เจ้า ฝากนโยบายดีๆประชาสัมพันธ์นโยบายเหมือนการเลือกตั้ง วันที่14ครับพฤษภานะฝากสิรวิทย์ด้วยขอบคุณครับนุ้ยนุ้ยนุ้ย นุ้ย <laughs> ขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับบ้านเรานี่แหละครับฝากสิรวิทย์ด้วยฝากพรรคก้าวไกลด้วยฝากนโยบายดีๆพ่อค้าเกษตรกรพ่อค้าแม่
คุณนโยบาย
ขออนุญาต
ขาย
คุณที่การดิบ
ครับ
ครับผม
คุณการดิบ
ขายครับ
ซึ่งอยู่ร้านใจการดิบเราจากที่เรามาเอา
อ๋อ ผมเป็นลูกชาวสวนนี่แหละลูกคนจนนี่แหละครับแต่ว่า
จากส่วนนะ
พรรคเนี้ยเห็นว่าเขตนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เขาส่งผมมาเป็นตัวแทนของคนสุราษฎร์เนี่ยครับมาพูด
ดีเร็วยาหินมาอยู่นี่
มาต่อสู้ <laughs> มาต่อสู้เรื่อง
นี่อยู่จางนะคนพูดได้เยอะ
อ๋อ อันนี้เป็นไล่ไม่ขึ้นครับไล่ไม่ขึ้นเพราะว่าเราไล่เชิงบวก
อย่าง เออ เออเออ
จริงๆก็มาประชาสัมพันธ์นโยบายมาแนะนำตัวที่เราวิทย์
เออ เออ แต่ว่าไม่
แนะนำตัวพรรค
นึกว่าเอาเด็กๆเอาคนสมัยไม่มั่ง
ครับขอบคุณมากครับ
มา
จริง
นี่อย่างถูกกัน โอ้โหกันนั่นว่า
ๆครับ
ไอ้เอาคนไม่มั่งเลยเหลือคนไม่ที่ไปเป็นประธานก็อย่างดีนะ
ครับ ครับ
นะ
คือปัญหาของชาวบ้านเราต้องกล้าพูดกล้าแรงครับ
เออ ต้องกล้าผูฉายเล่เนี่ย
แต่ว่าการถ้ามีบางสิ่งบางอย่างมาค้ำปากเราแม้เรากล้าแรงเรา
ไม่ ไว้
การนับเป็นแบบนั้นผมไม่เล่นการเมือง
เออใช่
แต่วันนี้คือทางพรรคเขาเปิดเสรีใช่ไหมครับ
เออได้เลยหน้าตัวจริงดีเลย นี่อย่างผัวกับกูเผยว่าไม่รู้คนไหนเป็นคนสามารถอะไรคนนี้คนนี้นะ
<laughs> คนนี้แหละคนนี้มีคนเดียว เดินไทยหน้าสี่อำเภอ
นี่สามารถได้คนเดียวนะ
นี่
ใช่ครับ
ไม่รู้ตัวจริงหนุ่มว่าล่ะ
เออเก่งเก่ง
อ๋อเดี๋ยวเจอตัวจริงถึงว่า
เลยรู้ไม่เห็นเดียว
หนุ่มว่า
46แล้ว
ไม่อะคนนี้
นี่ครับ
46นะ
คนนี้
46แล้วครับ
เนี่ย
แต่ว่าตัวจริงหนุ่มว่า
ใช่
เลยตึกแกวนะ
อ่ะ
อันนี้หัวหน้าพรรคครับ
แถวไหน
เขาก็บอกว่ากูแค่หัวหน้าพรรค44ครับ
ที่น้องนี่แกว่า2 ปีแต่ยังเบาขึ้นเลยนะ
ผมเป็นรุ่นพี่ อ๋อขอบคุณมากครับแต่ตัวจริงหัวหน้าพรรค
เออเลยตึกไป มีครอบครัวยังอันนี้
ทางล่อทาง
เดี๋ยวนะ
นี่เลย
มีครอบ
นี่แหละครับนี่แหละครับมีลูกสาว
ครัวดีแล้วนะเออ
อยู่ฝ่ายชายโป๊ะ
ลูกชายสองคน
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
โป๊ะใช่ไหม
ก็บอกอายุหลายโป๊บนะ
โป๊ะโป๊ะ
เออ
เออเออเออ
อันนี้บอกเห็นวันนี้สองคนกับโป๊บโป๊บ <laughs> ครับผม
นี่ แก ฝ่ายใต้เรานี่ต้องแก้ปัญหา พืชนี่นะแต่นะไอ้
คือจริงๆทุกทีเลยป้าก็คือราคาย่างเนี่ย
นี่ ราคาย่างราคาข้าว
เราอยากให้ใครก็ได้แค่เข้าไปเป็นนักการเมืองกับป้ากับแกให้ได้
เออ เออได้นะนะเออต้อง
กลา แรงนะ
ต้อง
นี่พอเจอพอได้ซอซ่ออันนี้ไม่ได้หวานะครับ
เออเออ
ที่ชาวบ้านเขาแรงพอได้ซอซ่อเสร็จปุ๊บไม่เข้าไปพูดเรื่องย่างเลยเรื่องป้ามเลยพอเข้าไปถึงหัวหน้าหมู่บ้านบอกอย่าพูด
เอออย่าไปพูดเราค่อยพูดแก้ไปแก้ไป
บอกว่าพูดทำไมมันก็แก้ไม่ได้ไง
แก้ไปเรื่อยเรื่อย
มันก็แก้ไม่
นะ
อันนี้แค่ชาวบ้านแรกนะแต่จริงๆเราก็ใครเข้าไปเดี๋ยวได้หันแรกหันพูดมันจะสำเร็จหมดแหละ
ต้องจ่ายจ่าย
สำเร็จหมดเลย
นี่น้องจบมาจากสถาบันไหนอ่ะ
ผมนึกเรียนแค่กรุงเทพครับ
เออ
กรุงเทพใช่ครับจบเรียน
เออนั่นแหละสถาบันไหน
ธุรกิจบัณฑิตครับ
ฮะ
ธุรกิจบัณฑิต
เอาตุลากินบัณฑิตเอาลูกบายลูกบายตุลากิน
ใช่ใช่ครับ ครับก็นี่แหละเขาเห็นว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่กล้าพูดกล้าแรงกล้านำเสนอความเดือดร้อน
นี่บอกใกล้ๆมาคุยกันนี่มา
มากครับเดี๋ยว
มาขึ้นเวทีคุยอะไรเงี้ยนะ
จริงๆยากที่จะให้จัดเวที
มาไหม เออ
เยอะๆเพราะว่า
อืม
ชาวบ้านจะได้เห็นตัวผู้สมัคร ชาวบ้านจะได้เห็น
ฉายฉายเลย
นโยบาย
นโยบายเออเออ
ของพรรค เนี่ยหวัดดีครับไหนวะ
นี่ครับ
ฝากก้าวไกลด้วย
แฟนที่ตามเพจอยู่
อ๋อติดตามเพจอยู่โอ้ขอบคุณมากครับผมเพิ่งกาช่วยแชร์ฮิตนะ
แฟนบันเทิง
เป็นวันแท้ขอบคุณมาก
เอาได้เลยไหนอ่ะ
นี่
ครับ
อันนี้
อ๋อนั่นนะ
นี่
ขอบคุณมากครับ
เราเหลือคนล่อแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ
ฮะ
ครับสวัสดีครับ
เจอทีไรพ่อเหลือ
นี่
อ๋อครับ
ว่าเหลือคนล่อแล้วนะ
ครับ
ให้ได้จ้ะ
เรียกคนทำงานลูก
ครับว่าจริงๆผม
งานแล้ว
ปูพรมเดิน
งานเลยนะ
กันสี่อำเภอ นะ
ใส่หมวกมังอารอน
ครับ ไอ้เผื่อเน้นแต่ว่าเงือกวันนี้ดีแล้วไอ้ FC บอกว่าโอ้หน้ามันหมดเลยไม่ปลื้ม
นี่ชาวที่ไหนนี่เป็นชาวที่ไหนนี่
เอาไอ้มันแบบนั้นแหละ เอ็นนี่แหละครับแต่
อ๋อ
ชาวการเด็กนี่
ไหนอยู่กัน
อ๋อแบบนี้
ไหนอยู่กันครับ ฝากด้วยนะ
ชาวการเด็กก็ไอ้
แฟนติดตาม
ด้วยนะ
นี่น่ากลัว
เพจตลอดเลย
โอ้ขอบคุณมากเนี่ยไลฟ์เพจอยู่เนี่ยตักไข่
แฟนเป็นคุณครู
FC สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง
FC
นี่
FC ตัวยงนี่ภาษาสมัยใหม่ FC
แฟนตัวยงแฟนตัวยง
ก็
ตัวยง
เราก็บอกไปเลยเราชัดเจน
ครับครับ
เฮ้ยฉันเลย
เนี่ยผมเหมือนกันเนี่ยคือผมลงพื้นที่เนี่ยสี่อำเภอผมเดินไปแล้วผมชัดเจนใครตีชมผมก็รับไหว้ใครตีด่าผมก็รับไหว้ ผมพอเราตรงกลาง ว่ากล้า รับทั้งสองกระแสถูกไหมต่างเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
จะแสดงออก
นะ
มันเขามีหลายแบบ
ครับเดี๋ยวผมขอยัดเดินต่อ
หลายคน เดินเลยเอาเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เร็ว
เดี๋ยวสวัสดีครับ
นั่นเอง
นี่ครับ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับผมครับครับพี่ตำรวจน่ารักมาก
ลงก็ได้ไม่ปีอยากเลย
อ๋อครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อกันเลยนะฮะไปต่อเลย
พี่ครับร้านของ
โอเค นี่นะครับ FC เยอะมากบอกตรงๆว่าทั้ง FC ตัวผมและ FC พรรคนะครับก็อยู่กันในจุดตรงนี้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสิรวิทย์ครับ
ได้ได้ได้
ก้าวไกลด้วยนะรอบนี้นะ
ได้ครับ
ผมปูพรมเดินทีละตารางนิ้ว
ขออนุญาตนะครับ
ก็แนะนำตัวแนะนำนโยบายอาจจะชาไปที่ชาแต่ชัวร์แต่ไม่
ไม่มีใครมาพี่
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาจริงๆ
จริงนะ อ๋อเหรอโอ้ไม่ปื้ม
ถ้าชนะยังไม่มีใครมาเลย
ครับมาลืมมากด้วยนะครับอันนี้อายุเท่าไรแล้วครับนี่
ได้ครับ 39ครับ
39ปีนี้พกอะไรหลายกันเนาะ
ครับ
มาเรื่องฝากผมไหมนะ
ได้ได้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับเนาะ โอเคต่อเลยฮะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยคือ FC ก็รู้จักเราอยู่แล้ว แล้วก็มาประกอบกับกระแสพรรคด้วย มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีกำลังใจ นะครับ มีกำลังใจพอสมควร ปีเจ้าสวัสดีครับ อยากแคบเดินนะฝากนี้ด้วยแต่ตัวเอง ฝาก ห้องวีรวิทย์ฝากด้วยนะพี่ฝากด้วยนะขอบคุณมากจ้า หรือว่าฝากด้วยนะครับผมศิรวิทย์ครับฝากนโยบายก้าวไกลด้วยนะคุณอยู่ในแกนขอโทษเลยฝากด้วยเรามีศิรวิทย์ลงฝาก
ขออนุญาต
นะครับเชียร์สนับสนุนศิรวิทย์ด้วยนะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณมากครับถ้ารู้ศิรวิทย์ไม่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ฝากด้วยนะ ฝากที่เราไว้นะฝากเสียที่เราฝาก เราไกลฝาก หนูฝากศิรวิทย์ด้วยนะครับผมศิรวิทย์นะครับผมไว้การลงพื้นที่โดยสนับสนุนด้วยนะขอบคุณมากครับ
ขออนุญาต
ยิกขอบคุณมากครับ
ก็อย่างนี้
ไม่กล้ารบกวนนี่กด
ว่า
ครับ
ในรู้ว่าตัวจริงแล้วอะไร
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ เห็นไหมพี่เขาน่ารักมากเลย นะ อันนี้เราเข้าไปแล้ว
พี่อ้อมบอกเดินไม่ดูรถเลย
เห็นอยู่สังเกตอยู่พี่อ้อมขอบคุณมากที่เป็นห่วงครับ โอ้ครับด้วยนะครับผมศิรวิทย์ครับฝากศิรวิทย์ฝากก้าวไกลฝากนโยบายดีๆของก้าวไกลด้วยนะในนี้จะมีแต่ความในภาคเกษตรกรแน่นอนตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนโยบายของพรรคก้าวไกลนะขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีจ้าหนู
เพิ่งมาครั้งแรกไหมนี่
มาก็มาหลายรอบแล้วครับนี่
แต่เพิ่งเดินลากครั้งแรก
เอา2-3 วันแล้วครับครับแต่ว่าเดือนไหนล่ะก็
อ๋อ
พอมานี่ส่วนมากมาแถวมืดทีก็ยังไม่เปิดกันได้ไหมนะ
ครับครับ
ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับครับ
ได้ครับได้ครับครับสวัสดีครับ
ไปผมยึดไปได้เลย ผมฝากด้วยนะหนู ไม่มี
อ๋อ <laughs> ได้ครับ
ได้ลงนะถึงนะครับขอบคุณนะครับ โอเคนะครับยาวเลยฮะ พี่เต้าสวัสดีครับฝากปากกาไล่ฝากศิรวิทย์ด้วยนะเนี่ยศิรวิทย์ฝากด้วยขอบคุณมากครับ ลุงฝากผักก้าวไกลด้วย
อ๋อ
ฝากผมช่วยนะ
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ฝากก้าวไกลด้วยนะครับฝากศิรวิทย์ด้วยนะครับน้องฝากด้วยนะ ป้าฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ลุงฝากสิรวิทย์ด้วยนะครับ
ฝากนโยบายพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ป้าฝากสิรวิทย์ด้วยฝากก้าวไกลด้วยนะครับผมสิรวิทย์ครับลงเขต6เป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลนะครับฝากด้วยนะฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ
เนี่ยยาวไป <laughs> นี่ชนกับภูเขานะ
จ้ะ
ชนกับภูเขาจริงๆเนี่ยในอำเภอหรือตำบลที่ใกล้เคียงนะครับสุราษฎร์ธานีเนี่ยยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่ติดทะเลด้วยห่างจากนี่ไปไม่กี่กิโลด้วยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพักการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนเพราะมันเดินอีกยาวหลบมานิดนึง
เอานะ
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ ในส่วนของช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมในงานบุญงานบวชกันต่อนะครับจนถึงค่ำวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมสิรวิทย์นะครับตัวแทนพรรคก้าวไกลเขต6นะครับซึ่งมีอำเภอไชยาท่าชนะท่าฉางและวิภาวดีด้วยนะครับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวมันอีกยาวไงเดี๋ยวแบตไม่พอนะครับกลับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ